สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
มาเจอกับเพื่อนๆป.2 ป.1นะคะ
นี่นะครับสภาพการทำงานก่อนจบนะครับโปรเจกต์จบครับผมแต่ละคนครับ ปิยฉัตรครับปิยฉัตรดูหน้าครับ นี่นะครับ น้องขวัญนะครับขวัญนภาครับขวัญนภา วันรู้ดีครับวันรู้ดี ถึงจะเหม็นไปหน่อย
มันไม่ค่อยดีค่ะ
โปรเจกต์จบครับจะให้ดูสภาพโปรเจกต์จบนะครับเดี๋ยว นี่นะครับหนูเอครับหนูเอ เขินค่ะมีเขินเล็กน้อยนะ นี่นะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่น่าสนใจมากนะครับไม่ค่อยมีใครได้เห็นหน้า ไม่ค่อยออกไปโชว์ตัวนะครับจะเก็บตัวมากเลยกลุ่มนี้ครับน้องนิดกับน้องปุ้ย สวัสดีค่ะมีแฟนยังคะ เขินกันเขินนะครับอุ้ยไม่ได้ทำงานแล้วก็ มาด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับอีเคยครับอีเคย ดูหน้าไหมครับอีเคยครับอีเคย นี่นะครับน้องปุ้ยกับน้องปุ้ย
บ้าเหรออีน้อง
มีหลายปุ้ยครับพวกนี้ ฮะ ไม่ใช่ จบไป ใช่วิดีโอการทำโปรเจกต์จบลำบากกัน ดูสภาพแต่ละคนนะครับ ถ่ายวิดีโอโปรเจกต์จบไหมครับ ได้ให้ดูอ่ะอยู่เป็นยังไงก่อนที่จบ
เนี่ยสู้ตายหมดเนี่ยสู้ตาย
ยังสู้ตายนะ
สู้